มูลนิธิสว่างเมธีธรรมสถาน ร่วมกับคณะกรรมการประกอบพิธีสวดมนต์พระเก่งแก้ปีชง ลงชื่อสวดสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตา เพื่อเป็นสิริมงคลให้ตนเองและครอบครัว เริ่มงานในวันที่ 18 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2564 ท่านที่เกิดรอบอายุดวงชะตาไม่ดี ชง มาฝากดวงกับเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตา องค์เทพไทยสวยเอี้ย ท่านใดที่เกิดตรงกับปีชงในปี 2564 ได้แก่ ปีมะแม่ ปีฉลู ปีมะโรง และปีจอ ให้มาลงชื่อที่มูลนิธิสว่างเมธีธรรมสถานได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หรือที่รถประชาสัมพันธ์ เริ่มพิธีสวดมนต์ฝากดวงชะตาและเวียนธูปทุกคืน เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป สวยกุ้งเก่ง เฉพาะปีที่ชง ชื่อละ 150 บาท แกมึงเก่ง เสริมสิริมงคลทั้งครอบครัว 240 บาท ตัวแกมึงเก่ง เสริมสิริมงคลทั้งครอบครัวทำชุดใหญ่ 2,400 บาท ผู้ที่ลงชื่อทำพิธีรับของมงคลกลับบ้านทุกท่าน โดยรับได้ในเวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป และรับได้ไม่เกิน 5 วัน ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 10 นาฬิกา ประกอบพิธีเจิมศีรษะเพื่อเป็นสิริมงคลให้ตนเอง และเจิมรถทุกคัน สอบถามโทร 032 688 450